กลับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมบิ๊กนะฮะบิ๊กอาสปาวนะฮะ ก็วันนี้นะฮะมีคน จะให้ผมยืมอะไรนะ เฮ้ย AW อ๋อ ขอบคุณมากขอบคุณมาก คลิป ได้8 นาที กูอัดคลิปได้8 นาทีนะฮะ คือคนนี้มันเป็นน้องผม นะฮะเราไปเมืองไหนดี
ไปทราบไหม
ไม่ชอบคนดูเขาเบื่อไอ้สัตว์
อ้าว
มา PVP 2เลย
ได้
แกะม่วงแกะม่วง
วีสองพี่
อ๋อ ไอสัตว์ค้าง
วีสอง
เอาดิเอาดิเอาดิ พี่ สอง เอ้ยลืมแขนกูไอสัตว์ ไหนอ่ะคนที่กู
ซอฟ
ว่ายิงหนึ่งล้านสอง ยิงนกหนึ่งตัวได้สองตัว ไอสัตว์ฆ่ามันฆ่ามันไอ้เหี้ย
เฮ้ยบิ๊ก
ใครมาใครมาใครมาบอกด้วย
เฮ้ย
สัญญาณสัญญาณ
นี่
สัญญาณ
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยหมีน้อยหมีน้อย อ้าวหมีน้อยไล่มันดีไล่มันดีหมีน้อยอ่ะ หมีแนวเอ้ยหมีแนวพ่อดิ
มีแมว
หมีน้อย
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนกินต่อหมดว่ะ
เออไอสัตว์
หมีน้อยอยู่ไหนไอสัตว์
แตกแล้ว
อ๋อ
โอ้ยเขาไม่มีอาหารกับยาว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสตีฟคุงสตีฟมันไม่ใช่สตีฟแต่ที่จริงมันก็เป็นสตีฟแหละสัตว์ก็เหมือนกันแหละอ๋อ
มันบ่มียา
คนไอ้สัตว์คน
เอามันเอามัน
AW กูไม่แรงไอ้สัตว์
กูไล่อยู่กูไล่อยู่
เอา
ไป
กูไล่ฆ่าแม่งไอ้นี่แหละไอ้สัตว์ยุงก็กัดแม่งเลยเหี้ย
เออ
ไอสัตว์กูจะแตก
อยากเอาเสียงขึ้นก็เอาขึ้นนะฮะ คนอยู่ไหนไอ้สัตว์ กูต้องการคน
มันอยู่ในบ้านเห็ดอ่ะ อ้าวไอสัตว์แตกแล้ว
ไอ้พี่ ครับว่า พูดเนี่ย
เอ้ย
นี่นี่บ่ อาหารเลย
อะไรอีกพี
เฮ้ยแก้วมาเอาอาหาร
แตกไปแตกไปถึงแตกสามแตกสี่แล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ย เออ
คนไอ้สัตว์ยัดมันยัดมันไอ้เหี้ย
แตก ผมแตกว่ะผมแตกว่ะ
แตกเก็บให้ไอ้สัตว์
ผมแตกว่ะ
อ๋อกูเจอแล้วกู
แล้วผมเอายาไปด้วย
ผมมียศนะผมไม่ต้องกลัวนะว่าผมแม่กองแตกปืนนี้มันก็หายากเลยนะไม่งั้นผมไม่เติมมายศหรอกเราสัตว์เดียว เอาเด้เอาเด้เค มึงไม่ใส่ชุดอะไรเอเคเคขี้หี
คนยุบเลย
ขี้หีไอ้สัตว์
มึงมาทำไมอ่ะ
มึงไปปิดประตูดิ
มาทำไมอ่ะ
มาทำไมไม่อายบ้านนะ <laughs> ไอ้สัตว์ ไหนไอ้บิ๊กซ่าเลย ปะวะ
เฮ้ย
ไม่ได้แดกหรอกน้องไอ้เหี้ย คนละชั้นไอ้สัตว์
ไอพี่ขอเรื่องนี้
มานี่มานี่
ไอ้สัตว์แตกกูจากแคน
ไอพี่
เอ้ยจะตายจะ
ไป
กูฆ่าเอง มึงทำใครไอ้สัตว์มึงทำใครเล่นมีดไม่เก่งอย่าเล่นไอ้สัตว์ ฟันกูก็ไม่โดนไอ้เหี้ย ไหน เคมึงจะวิ่งหาพ่อมึงดิไอ้สัตว์ ไปเลยนี่
ตายแล้วเนี่ย
ซูมะ อัดได้กี่นาทีแล้ววะ
ตายเฉยเลย
อีกไม่อีก กูเจอละ
พี่ตายนี่
เข้าไปแล้ว
จะ ม
ไปเจอแล้วพี่
ีสองคลิปนะฮะคือ เจอ ไอสัตว์ PVP 33 คนกูไม่เล่นเหี้ย PVP 33 คนกูไม่เล่นเหี้ย
เฮ้ย อ้าว
มือ
มึงจะเอาเหรอไอ้สัตว์
ไอพี่ขี่คุ้มว่ะ ไอขี่คุ้ม
เอ้ย มึงไม่ต้องไป PVP 3ไอ้สัตว์มันโหด มึงอยู่แต่ PVP 2แหละ ก็ถ้าผมตายอีกก็
กูช่วยไอ้นอก
จบคลิปแล้ว
เออเอาผม
เกือบจะล้มมันเหนื่อยมันล้าเหมือนแทบขาดใจอ๋อเพื่อนไอ้สัตว์ ผมจะไปแล้วนะฮะ
อ่ะ กูจะแตก อ่ะ
ไป ลงล่างลงล่างมินิมาร์กมินิมาร์ก มินิมาร์ก
ใครเนี่ยใครเนี่ยเอ้ย อ้า เฮ้ยจะตาย
เอาดิเอาดิเอาดิ
เอาดิ
มาอีกสักคลิปอีกสัก
ไอสัตว์หมัดกูเหรอ
กูจะเข้าหา
ต่อแม่ง10 หมัด
เกรงใจกูหน่อยสัตว์ อ้า อย่า
มาแล้ว
ครับ ตาสุดท้ายแล้วนะฮะ ของวันนี้นะฮะไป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  go go go
ไอ้บิ๊กมียาให้กูไหม
กูไม่มีไอ้สัตว์
เอ้ย
ไอ้เจ้ามาเอา
อ้าวชิบหายใครเนี่ย
มาดิ
วิ่งตามหลังอยู่
เอามาเอา ไปเฮ้ย คนฟันหลังข้าวอ่ะ
ฆ่าพ่อมึงดิมึงอยู่ประเทศไหนไอ้สัตว์ คนหนึ่งคนหนึ่ง
อ้าว
คนหนึ่งบ้านแดงไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ใช่บ้านแดง ค้าง ว่าอยู่ไหนตรงหนึ่งเนี่ย
กูแตกแล้ว
เสียงไอ้สัตว์ เอาละ
เฮ้ย
ไอ้บิ๊ก ไอ้พี่
กูเจอละกูเจอแล้ว แตกไอ้สัตว์แตกมึงเอาของหาพ่อมึงดีสัตว์
กูแตก
กูเจอโจทย์ ปืนกูแรงไอ้สัตว์ปืนกูแรงกูยิงกระหน่ำซัมเมอร์เซลเลยไอ้เหี้ยแม็กกูมา บุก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 เจอหนึ่ง ยิงมึง
เฮ้ยพี่ยิง
เฮ้ยเงียบเงียบหน่อยไอ้สัตว์เงียบอย่าพูด ครับก็สำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้นะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
เฮ้ยไอ้สัตว์ทำไมเข้ามากู
สวัสดีครับ ไอ้เหี้ยซื้อหมดดิ